สวัสดีค่ะ มาพบกับวิวิภดาในวันนี้นะคะ ในรายการบันเทิงสตอรี่ค่ะ แน่นอนกลับมาพบกับบันเทิงสตอรี่นะคะ เราก็จะพาคุณผู้ชมค่ะ มารู้จักนะคะกับบุคคลสำคัญบุคคลพิเศษในแวดวงบันเทิงและธุรกิจค่ะ และในวันนี้นะคะวิก็พาทุกคนนะคะ มารู้จักและพูดคุยกับนักแสดงมากความสามารถจากค่ายไวโซนฟิล์มค่ะ ตอนนี้เขาอยู่กับเราแล้วนะคะ มาทำความรู้จักกับเขาดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องพงษ์แล้วก็น้องฝน
ค่ะ
ครับผม
นะคะก่อนอื่นแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกันหน่อยดีกว่าว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัยพงษ์เทพไกรสรอายุ 28 ปี จากเป็นนักแสดงจากค่ายไวโซนฟิล์มครับผม
สวัสดีค่ะน้ำฝนธรัชนันท์ดาวลอยค่ะเป็นนักแสดงจากค่ายไวโซนฟิล์มค่ะอายุ25ปีค่ะ
นักแสดงวัยใสหน้าใหม่นะคะ จากไวโซนฟิล์มนั่นเองค่ะ อยากจะรู้จักจังเลยว่าน้องพงษ์กับน้องฝนนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็เป็นนักแสดงกันมานานแค่ไหนแล้วเริ่มจากน้องพงษ์ก่อนเลยค่ะ
ส่วนผมก็เป็น นักแสดงมาได้ 2 ปีแล้วครับผมถามว่าผ่านอะไรมาก็
โอ้
คนเราก็มีอุปสรรคเนาะเราต้องผ่านพ้นอะไรมาบ้างแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่เราก็ผ่านมันมาได้ครับผม
ค่ะน้องฝนค่ะ
ค่ะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ยากพอสมควรนะคะแต่ก็เพิ่งจะเข้าวงการได้ประมาณได้แค่2เดือนเองค่ะ
อืมแล้วน้องพงษ์กับน้องฝนมีผลงานอะไรมาบ้างคะในระยะเวลา2 ปีเนาะกับ2 เดือนโอ้
ค่ะ
ครับผม
โหต่างกันมากเลยอ่ะเริ่มที่น้องพงษ์ก่อนแล้วกัน
ของผมก็จะมีผลงานก็มี ละครสั้นมีภาพยนตร์ก็ เกือบ10 กว่าเรื่องครับผมที่ผ่านมาครับผม
โอ้แล้วน้องฝนล่ะคะ
ก็จะมีละครสั้นกับภาพยนตร์ค่ะแล้วก็จะมี งานทางของค่ายอื่นๆที่ติดต่อมาค่ะ
มีเดินแบบด้วยไหม
มีค่ะ
เดินแบบนี่ได้ไปเดินที่งานไหนมาบ้างคะ
งานผ้าไหม ผ้าไหมอินเดียแล้วก็ ทางแถวโรบินสันค่ะ
อันนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นของตัวเองว่ารู้สึกว่ามีความฝันอยากเป็นนักแสดงเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะน้องพงษ์
ค่ะ
ผมเริ่มตั้งแต่เด็กๆเลยครับผมก็คือเป็นคนที่ชอบ ดูละครชอบดูทีวีอะไรเงี้ยคือแบบพอดูแล้วก็เฮ้ย สนุกเราชอบดูแล้วก็เราอยากเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยแต่พอเราโตขึ้นมาวันหนึ่งก็คือแบบ เรามีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักแสดงก็คือแบบค้นหาตามอินเทอร์เน็ต search หาอะไรต่างๆแล้วก็ไปเจอ ทาง ค่ายไวโซนฟิล์มครับผมแล้วเขาก็มาเป็นการ สนับสนุนผลักดันเราให้เป็นนักแสดงอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มาเป็นนักแสดงครับผม
ค่ะน้องฝนค่ะ
ก็มีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กว่าครั้งหนึ่งโตขึ้นอยากจะเป็นนักแสดงเหมือนพี่ๆคนอื่นอยากได้เล่นละคร ก็เลยลองพอโตขึ้นมาก็เลยลองมีอะไรดนใจไม่รู้ให้ search หาเข้าไปดู ก็เลยมาเจอกับค่ายไวโซนฟิล์มจนมีผู้ทางผู้บริหารเขาติดต่อกลับมาให้ลองเข้ามา acting ดูถ้าผ่านก็จะเข้า ให้เข้าสังกัดเขาอะค่ะ
อืมทางผู้บริหารนี่คือท่านไหนคะ
ใช่ คุณอีค่ะ
คุณอีทนะคะ
ค่ะ
ครับผม
น้องพงษ์ก็เหมือนกัน
คุณยีทเหมือนกันครับ
ค่ะแล้วทุกเรื่องที่ผ่านมาจากการเป็นนักแสดงของเราเนี่ยเราได้เข้ามาเรียนใช่ไหมยากไหมการเรียนแล้วเรามีนักแสดงคนไหนที่แบบเป็นไอดอลของเราบ้างเริ่มจากอ่ะน้องพงษ์น้องพงษ์ชอบบทอะไรคะ
ชอบบทเป็น พนักงานแล้วก็เป็นคุณพ่อเลยครับก็คือเป็นได้
อ๋อ
มีโอกาสมารับบทนี้ครับ
ก็คือที่ผ่านมาแล้วบทนี้เนอะแล้วก็ชอบบทนี้อ่ะไอดอลของคุณคือใครคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> ไอดอลผมก็พี่อ้ำพัชราภาครับ
ตายแล้ว <laughs> ช่างแตกต่างจากบทคุณพ่อและบท
<laughs> ครับผม
พนักงานมากคืออันนี้ชอบชอบเป็นการส่วนตัวนักแสดงในดวงใจ
ใช่ใช่ครับ ครับผม
อ่ะแล้วน้องฝนล่ะคะ
ชอบบทนางร้ายมากกว่าค่ะ
ใครเอ่ย
ถ้าศิลปินในดวงใจก็พี่ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่ม
อืมมีความคล้ายนะมีความคล้ายพี่ยุ้ยอยู่ก็เป็นไอดอลเนอะให้เราแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีความพยายามในการที่จะเหมือนกับแบบเรียนรู้แล้วก็ดูพี่เขาเป็นตัวอย่างแบบอย่างในอนาคตนะคะแล้วที่ผ่านมาอันนี้น้องพงษ์เล่นมากี่เรื่องแล้วคะ
ค่ะ ค่ะ
10กว่าเรื่องแล้วผมมี ละครสั้นแล้วก็มีภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วเรื่องแรกชื่อเรื่องว่าอะไรจำได้ไหมเรื่องแรก
เรื่องแรก เรื่อง วัยซนคนอลเวงครับผม
ยากไหมเรื่องแรกเอาถามก่อนว่าเรื่องแรกทำไมถึงได้มาเล่นเรื่องนี้
เรื่องแรกเลย ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าได้มาเรียนการแสดงกับทางค่ายไวโซนฟิล์มนะครับผมพอเราเรียนไปแล้วก็มีได้รับโอกาสจากผู้บริหารอย่างเจ้าของค่ายว่าเออมา ได้เล่นเรื่องนี้ขึ้นมาครับผมใช่
แล้วตอนนั้นเล่นเป็นบทอะไร
เป็นบท เด็กแว้นอยู่ในวัดครับ
สนุกไหม
สนุกสนุกครับผม
ตื่นเต้นไหมแบบเฮ้ยเป็นครั้งแรกที่ได้อยู่หน้ากล้องรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยครับผม <laughs> ครั้งแรกในชีวิต
มีอุปสรรคไหมท่องบทนานไหม
นานครับผมมีแบบ จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างเงี้ยก็คือแบบเราก็ทำเต็มที่ทำให้ดีที่สุดครับผม
ค่ะแล้วน้องฝนล่ะคะ เรื่องแรกคือเรื่องอะไรเอ่ย
ก็ มรดกของพ่อจากค่ายสวรรค์มิตาค่ะ
เป็นยังไงบ้างเรื่องนั้นท่องบทนานไหมแล้วก็พี่ๆนักแสดงเนี่ยเขามืออาชีพขนาดไหนที่แบบเราเป็นเรื่องแรกเลยอะกดดันไหม
กดดันนิดหน่อยค่ะแต่ก็พยายามให้เต็มที่ใช่ค่ะ
ตอนนั้นทำยังไงพอรู้ว่าตัวเองจะได้เล่นเรื่องแรกแล้วเราก็เหมือนแบบเรียนนานไหมคะกว่าจะได้เล่นเรื่องแรกเนี่ย
อืมเรื่องการแสดงคือไม่ได้เรียนเลยค่ะ
โอ
ใช้ทัก้ษะใช้ความจำเอาใช่ค่ะ
นี่เวลาดูละครอยู่ที่บ้านนี่ก็คือแบบซ้อมบทตามไปด้วยใช่ไหม
ใช้ทักษะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> แล้วพอได้บทมาวันนั้นที่แบบอ่ะ ติดต่อมาว่าเราจะได้เล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเขามีการเหมือนกับแบบว่าเอาบทมาให้เราดูก่อนไหม
<laughs> ให้ดูก่อนค่ะ
แล้วก็ได้มีการซ้อมที่บ้านถูกไหม
ซ้อมใช่ค่ะ
หรือว่าไปซ้อมหน้างานเลยหรือว่ายังไงคะ
ซ้อมที่บ้านค่ะให้ท่องบทแล้วก็พอไปถึงจริงๆก็เขาก็จะให้เข้าฉากเลย
กดดันไหมเจอกล้อง
ก
มีกี่กล้องตอนนั้นมองกล้องถูกป่ะ
็ หลายกล้องอยู่นะคะแต่ก็มีความกดดันนิดหน่อยแต่ก็พยายามจะอย่างเต็มที่ที่สุดอะค่ะ
อืมแล้วอย่างน้องพงษ์เห็นอาจจะมีสำเนียงภาษาแบบว่าเอ๊ะเป็นคนภาคไหนมาจากที่ไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเป็นใครมาจากไหนถึงกว่าจะมีวันนี้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง
ครับผม
อีกครั้งหนึ่งอะ
สำหรับผมก็ ผมเป็นคนลาวนะครับผมสปปลาวอยู่แขวงสะหวันนะเขตครับผมเป็นคนลาวแท้ๆเลย
โอ้โหแล้วมาเป็นนักแสดงที่ประเทศไทยได้ยังไงเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
<chuckles> ตั้งแต่อายุ 17-18 ปีนะครับผม
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้มาประเทศไทย
เป็นแรงบันดาลใจก็คือแรกๆคือมาทำงานแล้วก็มาทำงานปุ๊บ แล้วก็มาเพื่อแบบ มาตามหาความฝันของตัวเองก็คืออยากเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อือหือ
ครับผม
ก็เลยเข้ามาตอนแรกคือมาทำงานอย่างอื่นก่อนมาทำอะไร
ใช่ๆมาขายของในสำเพ็งครับเป็นพนักงานขายของ
อืม แล้วตอนนี้ยังขายอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังขายอยู่ครับผมเหมือนเดิมครับ <chuckles>
อ้าวแล้วแบ่งเวลาในการเหมือนกับแบบว่าขายของแล้วมารับงานแสดงยังไงอะ
ก็คือถ้าช่วงไหนที่มีงานถ่ายแบบ ผมก็จะลางานครับก็คือจะรับงาน ในการแสดงให้เต็มที่รับแบบเต็มเราเอางานตรงนี้ให้เต็มที่ไปเลยอะไรเงี้ยครับ
เห็นน้องพงษ์นะคะมีสำเนียงแบบ จะแปลกก็ไม่แปลกนะสำเนียงน่ารักน่ารักดีกว่าอะอย่างนี้น้องพงษ์มาจากจังหวัดอะไรคะ
ครับผมส่วนผมก็เป็นคนลาวนะครับสปปลาวมาจากแขวงสะหวันนะเขตครับผม
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้มาทำงานที่ประเทศไทยคะ
แรงบันดาลใจครั้งแรกก็คือ โดยแบบด้วยความที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักแสดงครับผมแล้วก็เลยมาทำงานแบบเพื่อมาตามหาความฝันของตัวเองครับผม
ตอนแรกเข้ามายังไม่ได้เป็นนักแสดงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วมาทำอะไร
ตอนนั้นมาตั้งแต่อายุ17-18 ปีครับผมใช่ใช่ครับ
อืมมาทำอะไรอะตอนนั้นยังเด็กมากเลยนะ17 18อะ
<chuckles> ตอนนั้นก็คือมาทำงานมาเป็น คนขายของในสำเพ็งครับผมพนักงานขายของอะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนนี้ยังขายอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังขายเหมือนเดิมครับผม
โอ้โห ขายยาวนานมากแล้วอย่างนี้แบ่งเวลากับการเป็นนักแสดงยังไงอะคะ
<chuckles> ใช่ใช่ แบ่งเวลาถ้าช่วงไหนที่มี ถ่ายอะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็คือผมก็จะลางานออก ไปรับงานถ่ายอะไรคือแบบเราก็จะทำงานถ่ายตรงนี้ให้เต็มที่อย่างเงี้ยครับลางานมา
อืม นี่บอกว่าเมื่อกี้นี้ก็คือแบบออกจากงานที่สำเพ็งมาก็คือมาถ่ายรายการเลย
ใช่ครับผม
คือถ้าเกิดว่าใครอยากเจอน้องพงษ์นอกจากจะจ้างงานแสดงงานโชว์ตัวแล้วยังไปหาได้ที่ไหนคะ
ที่สำเพ็งครับผม
ที่ร้านอะไรคะ
ร้านเจนีวันนี้ครับ
ขายของเก่งนะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ามาเป็นนักแสดง
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ครับผม
ในการเติบโตของเราเนอะทุกคนก็ต้องมีเรื่องราวเนอะแล้วอย่างน้องฝน
ค่ะ ค่ะ
มีความเป็นมายังไงคะ
จุดเริ่มต้นนะคะก็คืออย่างที่บอกคือใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแต่พอเคยไปประกวดมิสทีนแต่ค่ะแต่คือตกรอบแรกเลยค่ะก็เลย
อ๋อ ไม่ย่อท้อ
ลองไม่ย่อท้อก็เลยลองหันมาเรียนการแสดงลองมาเข้าสังกัดเขาดู
ใช่
ก็เลยมีความชื่นชอบแล้วก็กว่าจะผ่านมาจุดนี้ได้
ค่ะ ค่ะก็สำหรับน้องพงษ์กับน้องฝน
ครับผม
เรื่องไหนที่ได้มีการแสดงแล้วรู้สึกว่าแบบประทับใจมากที่สุดได้ร่วมงานกับบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นต้นแบบมากที่สุด
อืม
ส่วนพงก็จะเป็นเรื่อง ล่าสุดที่เพิ่งถ่ายไปนะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องนาคีทวีภพนะครับผม
ค่ะ
แล้วน้องฝนล่ะคะ
ก็ภาพยนตร์นาคีพวิภพเหมือนกันค่ะ
เล่นเป็นอะไรสองคนนี้เรื่องนี้
ผม
เป็นบทพนักงานนะคะในออฟฟิศ
เป็นบทพนักงานเหมือนกันครับผม
เป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
<laughs> อยากติดตามจังเลยติดตามได้ที่ไหนคะ
<laughs>
เรื่องนี้
เรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์ครับผมใช่ครับ
ในโรงภาพยนตร์นะคะแล้วเรื่องอื่นๆล่ะถ้าเกิดว่าอยากติดตามย้อนหลังผลงานที่ผ่านมาติดตามได้ที่ไหนคะ
ของผมก็จะมีติดตามได้ทางช่อง YouTube ของค่ายไวโซนฟิล์ม แล้วก็ทางช่อง IPM 57 ครับผม
แล้วน้องฝนค่ะ
ค่ะ สามารถติดตามหนูได้ทางช่อง IPM 57 และทางช่อง YouTube ของค่ายไวโซนฟิล์ม หรือจะติดตามพวกเราสองคนได้ทาง IG แอป TikTok หรือทาง Facebook ก็ได้นะคะ
ชื่ออะไรคะ IG TikTok แล้วก็ Facebook ของน้องพงษ์อ่ะแต่บอกคุณผู้ชมหน่อยสิ
เฟซ ส่วน Facebook ของผมก็ ชัยพงษ์เทพไกรสอนนะครับผมแล้วก็ IG ก็ ชัยพงษ์ _ พงษ์ครับผม
ค่ะ ก็ Facebook ก็ทิตยาพรกฤษณาวันกับแอป TikTok ก็น้ำฝนแอป underscore ค่ะ
เส้นทางการเป็นนักแสดงของทั้งสองท่านนะคะไม่ง่ายเลยกว่าจะมาถึงวันนี้สุดท้ายดีกว่าวันนี้ได้มาเจอกันอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมเริ่มจากน้องพงษ์เลยขอเอาเป็นเหมือนกับแบบว่าทั้งภาษาไทยทั้งเวอร์ชันไทยและเวอร์ชันปปสลาว
ค่ะ
ได้เลยครับผม
แล้วก็ฝากแรงบันดาลใจถึงคนลาวที่ลาวด้วยว่ากว่าจะมีวันนี้ให้ทุกคนสู้ๆให้กำลังใจทุกคนเชิญค่ะ
ครับ ครับผม ก็ ส่วนผมก็ ฝากติดตาม ผลงานของผมด้วยนะครับก็จะเป็นทางช่อง YouTube ค่ายไวโซนฟิล์ม แล้วก็ช่อง IPM 57 ของทีวีนะครับผมก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น แนะนำเป็น
ภาษาไทย
ภาษาลาว
ภาษาลาวอ่ะค่ะ
ใช่ครับก็ สบายดี ข้าพเจ้าชื่อนายไสยพงษ์เทพไกรสรก็อยากฝากให้ทางคนลาวทางสปป.ลาวเราก็ฝากกดฝากติดตามเป็นผลงานเนาะก็ทางช่อง YouTube ช่องโทรทัศน์ก็เป็นช่อง IPM 57 แล้วก็ฝากเป็น แรงใจกำลังใจให้ ผมนำเด้อ เจ้าขอบใจหลายๆ
ค่ะ สามารถติดตามหนูได้ทางช่อง I11 ช่อง IPM 57 แล้วก็ทางช่อง YouTube ของค่ายไวโซนฟิล์มนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะดีใจมากๆเลยที่ได้เจอน้องพงษ์กับน้องฝนนะคะยังไงอย่าลืมติดตามกันได้ใหม่นะคะในบันเทิงสตอรี่ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักพูดคุยกับนักแสดงหรือผู้บริหารท่านไหนนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย